ไม่ใช่ปีค่ะ
เป็นยังไง
เหนื่อยมาก
ซิโซ่
อัศจรรย์ใจไหม
อัศจรรย์ใจเยี่ยม
อัศจรรย์ใจมากเลย
ย่าหนูบอกว่าย่าหนูสนุก
ฮะ
ย่าหนูบอกว่าย่าหนูสนุกแต่หนูไม่สนุกเลย
เออก็สนุกผู้เดียวแล้ว
หนูก็นั่งสนุก
ย่าตีสนุกแต่ว่าหนูเองว่าหนูถ่ายรูปไว้เก็บ
ไปเติมลิปป่ะนี่
ได้กินข้าวบ้างยังเนี่ย
ว่าจ้า
กินข้าวหรือยัง
อะไรเครื่องสำอางอะไรก็อยู่บนรถ
กินข้าวหรือยัง
ข้าวยัง
อ้าว
ก็ว่ากินเนี่ยเขา
มันไม่มีเวลากิน
กินตอนนี้แหละเดี๋ยวลงมาก็ค่อยกินเยอะๆเอาอะไรไหมจะไปสั่งไว้ให้เนี่ย
พูดเล่นกินไปแล้วกินอยู่ กิน ไม่ครับ
หนูจะกินอะไร
กินอยู่บ้านย่าหนูแล้ว
อ๋อกินแล้ว
หรอ
กินแล้วหนูพูดเล่น
กินตั้งแต่ตอนไหน
อ๋อกินแล้ว
กินอยู่บ้านย่าหนูกินตั้งแต่แต่งหน้าเสร็จ
ดูว่าเด็กกิน ไปหัวหน้าเผ่า
ถ้าไม่งั้นก็ตั้งหมอนไว้แล้วค่อยนอน
หัวหน้าเผ่าขึ้นไปเลย เสลียงพร้อมแล้ว แล้วมาถึงแล้วครับ หัวหน้าเผ่า
มาเลย
แล้วกินแล้วกินแล้วลูก
แม่ไหลอ่อนยาแล้ว
อย่ามีวงสามได้เซ็ตวงสาม
ฮะ ยังก่อน
คอยเซ็ตวงสามไปร้านแลนสามวง
ไปแล้วซาไปแล้ว
เอ้าอย่าแป้ว
แล่นแล้วแล่นอีหลี
เอ้า เอ้า
แล่นหนีแล้วแล่นไปหาพ่อจ๋าไปแล้ว
กำลังสิเซ็ตสัญญาวงสามแล้ว
อีหลาเมื่ อยากยังกินยังปะ กินยัง
ได้ป่ะ ยากำลังเข้ามายาว่าเอาเงินไปให้ยาเนี่ยยาเนี่ย
เห็นแล้วจะจำเสียงยังไม่ได้
โอ้ ยาบอกว่า
แล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
แม่อ่อนยาแล้ว
เดี๋ยวมีวงสามได้เห็นวงสาม
ฮะ ยังก่อน
ใครเซ็ตวงสามไปร้านแลนสามวง
ไปแล้วสามไปแล้ว แล่นแล้วแล่นอีหลี
เอ้า
แล่นนี้แล้วแล่นไปหาพ่อจ๋าไปแล้ว
กำลังสิเซ็ตสัญญาวงสามแล้ว